สวัสดีครับ Welcome back to my channel ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้เหมือนเคย วันนี้ผมมีรีวิวรถพิกอัพสายลุย เทคโนโลยีสูง และแรงสะใจจากค่าย BYD ซึ่งเป็นหนึ่งในโมเดลที่กำลังถูกจับตามองมากในปี 2026 นั่นก็คือ 2026 BYD Shark ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามช่อง พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆ ที่ผมจะเอามาให้ชมกันต่อไป BYD Shark เป็นรถปิกอัพพลังไฮบริดแบบ Plug-in Hybrid หรือ PHEV ที่ BYD ส่งเข้ามาในตลาดตรงกับยุคที่รถกระบะ เริ่มเปลี่ยนมาสู่พลังงานไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์ทำให้มันไม่เพียงแค่รถทำงานทั่วไป แต่ยังมีเทคโนโลยีขั้นสูง และสมรรถนะที่น่าสนใจอย่างมาก รูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Shark ปี 2026 มาในดีไซน์ที่ทั้งดุดันและทันสมัย แม้จะเป็นรถกระบะ แต่เส้นสายตัวถังดูมีมิติและลื่นไหล เหมาะกับทั้งการใช้งานหนักและขับในเมืองทั่วไป ตัวรถมีสัดส่วนขนาดใหญ่พอสำหรับการบรรทุกและเดินทางไกล พร้อมระยะห่างจากพื้นที่สูง และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือ All Wheel Drive ให้ความมั่นใจในทุกเส้นทาง ในส่วนของขุมพลังและเครื่องยนต์ BYD Shark 6 ใช้ระบบ Plug-in Hybrid แบบใหม่ ซึ่งเป็นการผสานระหว่างเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ กับมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้มีกำลังรวมสูงถึงประมาณ 321 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 436 แรงม้า และแรงบิดรวมสูงสุดราว 650 Nm ทำให้มันมีพละกำลังมาก และแรงพอสำหรับทั้งการขับในเมือง และการลากจูงหนักๆ และถึงแม้จะเป็นรถใหญ่ แต่ก็สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างรวดเร็วมาก ประมาณ 5.7 วินาที สิ่งที่น่าสนใจในระบบขับเคลื่อนของ BYD Shark คือ มันทำงานได้ทั้งในโหมดไฟฟ้าเพียวๆ และโหมดไฮบริด โดยส่วนของไฟฟ้านั้นสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆ ได้ราว 100 กิโลเมตร ก่อนจะเปลี่ยนมาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ทำให้การใช้งานในเมือง หรือการเดินทางที่ไม่ไกลมาก ก็สามารถช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างชัดเจนครับ ห้องโดยสารภายในของ BYD Shark ก็มีลูกเล่นไม่ธรรมดา เพราะ BYD ใส่หน้าจอขนาดใหญ่ ทั้งหน้าจอ Infotainment และเรือนไมล์ดิจิทัลมาให้ ทำให้หน้าตาและการใช้งานในทุกฟังก์ชันสะดวกมากขึ้น รวมถึงการรองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน อย่าง Apple CarPlay และ Android Auto ที่ทำให้การใช้งานระบบมัลติมีเดียนั้นง่ายกว่าเดิมครับ จุดเด่นอีกอย่างที่หลายคนให้ความสนใจคือ ระบบความปลอดภัย และฟีเจอร์ ADAS ต่างๆ ที่มาพร้อมรถรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่บนถนนในเมือง หรือทางไกลก็ตามครับ สำหรับการใช้งานจริง รถรุ่นนี้ให้ทั้งความสามารถแบบรถกระบะทั่วไป เช่นการบรรทุกสัมภาระ ความแข็งแรงของช่วงล่าง ระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่ช่วยให้คุณลุยเส้นทางยากๆได้ และยังมีเทคโนโลยีไฮบริดที่ช่วยให้ค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงและพลังงานถูกลง เมื่อเทียบกับรถกระบะดีเซลแบบเดิมๆครับ ในด้านราคา แม้ยังไม่มีราคาอย่างเป็นทางการออกมาในประเทศไทยแน่ชัด แต่จากข้อมูลคาดการณ์ในต่างประเทศ ราคาของ BYD Shark Premium รุ่น Premium อยู่ในช่วงประมาณ 57,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเทียบเคียงกับประมาณหลายล้านบาทเมื่อนำเข้ามาในไทย โดยที่ในประเทศอื่นอย่างปากีสถาน ราคาประกาศเริ่มต้นอยู่ราว 19 ล้าน9แสน5หมื่นรูปีปากีสถาน ซึ่งเป็นระดับพรีเมียมสำหรับรถกระบะ Plug-in Hybrid ระดับนี้ครับ เมื่อมาดูในมุมของตลาด รถอย่าง BYD Shark 6 กำลังสร้างความสนใจในตลาดโลก โดยเฉพาะในออสเตรเลียที่มันสามารถทำยอดขายอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆ เจาะตลาดได้ดีแม้จะเป็นแบรนด์ใหม่ในกลุ่มรถกระบะ Plug-in Hybrid แต่กระแสตอบรับจากลูกค้าก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยด้วยซ้ำครับ สรุปแล้ว 2026 BYD Shark 6 เป็นรถที่ผสานเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบ Plug-in Hybrid เข้ากับบุคลิกของรถกระบะที่เต็มไปด้วยพลังและความอเนกประสงค์ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่มีความสามารถสูง ทั้งการใช้งานทั่วไป การลุยทางยาก และการเดินทางไกล โดยไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงอย่างเดียว อีกทั้งยังมีอุปกรณ์และระบบความปลอดภัยที่ครบ เหมาะกับคนที่อยากเปลี่ยนจากดีเซล มาใช้รถกระบะยุคใหม่ที่ล้ำสมัยกว่าครับ ถ้าคุณคิดยังไงกับ 2026 BYD Shark คันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนะครับ ว่าคุณชอบจุดไหน หรืออยากให้ผมรีวิวรถโมเดลไหนต่อไป แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม เพื่อสนับสนุนผมในการทำคลิปรีวิวรถเด็ด ๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ